นั่น เรียกเป็นอย่างว่าแบบคืออย่างผมว่าอะไรเห็นในสิ่งที่เบิ่นๆนะครับผมจะได้สิ่งที่เบิ่นๆจากกระบะคือว่าล่ะ
<laughs> เห็นอยู่คนเดียว
ครับ
อ๋อ
แต่ถ้ามาเห็นอยู่ผู้เดียวบ่ ส่วนหลายเห็นผู้เดียวนะครับ เราไปนำกันสิได้เห็นนำกันอยู่ <laughs> ครับ
ถ้าไปด้วยกันเห็นด้วยกัน
ครับ
โอ้
คือตะกี้พาให้เด็กน้อยลงไปถือของลงเที่ยวลงไปเป็นหมู่อยู่ตลอดจนมันบ่กล้าไปนำพุ่นแหล้ว
เขาเห็นแหละครับผม
บ่ว่าแต่เห็นได้ยินฮอดเสียงได้แล่นได้ยินพุ่นนะครับ
โอ้
ของลำโพงใหญ่
ได้ดึงฮอด เสียไว้ยังบ่ฟังอยู่ห่างเที่ย
ถ้าวิ่งนี่คือปู่วิ่งด้วยเลย
โอ้ยบ่ต้องห่วงครับพันแต่ขอสมาธิพันแต่ขอแล้วเขาเปิดก็เปิดนำกันนะครับใครสิแล่นหันกว่ากันนั่นน่ะ
<laughs> แล้วเพิ่นก็มากวนนั่นบ่ ตึ้มใส่อันเด็กน้อย
คืออัน พระเอกอันที่ตอนพระเอกขาวเหรอผมเลยแล้วไปพระเอกขาวพระเอกขาวแล้วไปตามขาว
ครับ
เอาขัดปันเกี่ยว
อืม
<laughs> บ่ยอม
ครับ ถือของไปใส่ไปถึงแบกของไปแล้วโดดซักเลยแหละ
โอ้
เสียไม่เส้นท่อนี่ไผว่าสิขาดแบกของบ่ได้แบกของนายอีหยังเนาะ
ครับ
โตนใส่มันขาดปุ๊บเดียวทบสองยังขาดเดียว เป็นรักษาแล้วมักหยอก
โอ้
มีเพิ่นสิเว้าเป็นไผของเราเจ้าของเลยนี่แฮงจังไร
อ่ะ เป็นไงครับปู่
ยังมื้อเช้าเลยล่ะ
เมื่อเช้านี่
บอกแม่ครับแต่โดดนั้นมาเช้าผมสวดมนต์
ตอนเช้า
ผมจะออกมาแล้วเจ็บท้องอยากไปของน้ำ
ครับ
มันบ่มีห้องน้ำแล้วต่อไป
อ่า
ใส่เลยแหละ
ในป่านั่นแหละครับ
ครับใส่เลยถ้าโดดนี้เสียงฟู ฟู หยังวะ
อ่า
เสียงงูแท้เลยงูออกไปพี่แม่ สองมือเนี่ยกังสิเลยเนี่ยไม่เบี้ยวนะ
โอ้
แพ้โพ ตายกูตายตายกูตายทองตายกูตายตายกูตายนะ แล้วฟูฟูอยู่บอกไงเนาะติงก็บ่กล้าติงนั่งท่านั่นน่ะ3 ชั่วโมงเสียขึ้นบ้านลูกขานี่เม็ดกินไปเบิดล่ะ
ก้นก็บ่ได้ล้าง
มา3 ชั่วโมงเลยครับผม
ครับ 3 ชั่วโมงตั้งแต่เอาตั้งแต่6 โมง จนเก็บทอด4 โมงเช้า เอาอยู่ฟูฟูอยู่ซั่นก็บ่ติงไปแค่เกีย
เออ
ถ้าโดนนี้เสียงหัวอีอีขึ้นหัวคนใดนอกบัดนี้แบบรอดครับนั่งครับอันต้นให้ที่ว่ามันเกี่ยวกับต้นตาลนี่นะครับ
ครับ
เป็นเสียไม่ให้ที่มันไปกอดอยู่แล้วนั่งคาโรคหัวขวน
เออ
โอ้จักยานไงมันกันเท่าพอถึงจักพยุดูบ่แม่งกันเท่าเจ้าเนาะซั่นน่ะ ว่าเบ้าขึ้นไปเป็นจึงแหงค่าดาบพุ่นล่ะ
<laughs>
โอ้ยเราหัวขวนเสยไปเลย อันนี้กับตัวเลยอันนี้
เป็นไม้คันเท้าของปู่ชีปะขาวใช่ไหม
แม่นครับ
อ๋อ้
โอ
ว่าเราน่ะเห็นเป็นงู
แต่เฮ็ดเป็นบ่มันน้อยเด้อห่วยไงที่เฮ็ดแพ้มันคอไปละตัวมันไม่เบียดแพ้พี่เนาะ
อืม
ครับ
สองมือกลางๆเขายังบ่ถึงเนาะ
เออ
เอาอยู่ฟูฟูอยู่เนาะโอ้สับหน้าผากกูบ่ได้เนาะวะเอาบ่ได้เนาะว่าซั่น
นั่งนั่งจนแห้งเลย
ครับบ่กินแห้ง บ่ทางหลังมาทางหลังเนี่ยงวกไปให้คนมุนอยู่ซั่นเนาะติงก็บ่กล้าติงเนาะ
เออ
งวกแข้งก็บ่กล้าย่านเด้ซับหน้าผากบ่ได้เนาะว่าซั่นเนาะ
เออ
โอ้ไปทอนไปทอนกระท้องนี่นะไปทอนไปทอนพุทธกระฟูอยู่นี่แหละ
โอ
ดิ้นก็บ่ได้ติ
้
จากที่ว่าจากยานอยู่กับกลายเป็นโอ้ยตายก็ตายทะลุปวดหลายขาขาบ่ไหวแล้วอะ
3 ชั่วโมง
ครับถนนน้องหัวอีขึ้นโอ้ยญาติเนี่ยมันเท่าปล่อยบานอยู่
อ๋อ
โอ้บ่ให้ญาติจังได๋เราไปจะดูว่าของแท้ของปลอมเลยเพราะว่าง่วงแล้วมันก็บ่เห็นคักปานใดเด้
ครับ
แล้วเสียงนี่ชัดเจน
อืมเป็นตาปะขาวนะครับปู่
นะครับแล้วมักจอกอย่างขนาดเลย แต่ว่าไปทำหาสมบัติแล้วเขาจะมารอเอาเบิดแล้ว
อืม
เขาจะเอาเรามาเลี้ยงเอาแป้นเตือนที่กันครับ
โอ้
ปัดเป็นลูกหลานขอนี่โอ้ยไว้นี่ละไว้นี่ละบัดเขาเอาเรามาหลอดเบิดเลย
เอาได้บ่
โอ
แป้นเตือ้น
แฟนเอื้อเตอร์
ครับบ่เหลือจักไห้แต่ละว่า โอ้ยพอก็ได้บัดลูกหลานขอบ่ให้ว่าซั่นบัดเขาเอาเรามาเลี้ยงบัดเดียวเบิดเลยน้องเจ้าว่า
อืม
โอ้ยจะพอมองดูไหวแล้วว่า
ครับ
ครับเดี๋ยวหัวเองเนี่ย
โอ้แสดงว่าปู่นี่แบบโชคโชนเลยนะครับปู่
ครับก็ถามว่าสมบ่ก็มันเป็นประสบการณ์ชีวิตครับแปลกๆ
ครับ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ทางช่องก็ได้ฟังนะครับได้ฟังพร้อมกับ
ครับ
FC วันนี้แหละปกติมาขอแต่ตัวเลขแล้วไป
<laughs> ครับ
เรายังไม่ได้มาคุยกันว่าความเป็นไปเป็นมาของปู่จันทร์นี่เป็นแบบไหนนะครับผมFC
ครับ
ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเนาะ
ครับอย่าพาเบื่อหน้ากันเด้อ
ครับ <laughs> ครับ
ครับ
ก็
ตัวเลขแม่ปู่ตัวเก่าบ่
ตัว
ตัวเลขเป็นยังไงครับ
ยังตัวเก่าอยู่ครับตัวเก่าอยู่แต่ว่าเฒ่าแม่นี่บ่ทันตะสอดอยู่ครับ
ที่ว่าไปกองสลากเนี่ยครับ
แม่นครับบ่ทันตะมาอยู่เอิ้นหาเมื่อคืนนี่เอิ้นหานี่ก็บ่เห็น
หึเสียงหยังล่ะ
จากแล้วครับว่าแม่นแล้วบ่
น้องเกี้ยง
เอาอีกแล้วมาต้อง
บ่
<laughs>
แกล้งๆอีกแล้วครับปู่
ให้เว้าบ่
ไม่ให้พูดอีกแล้ว
ครับแล้วเรา สิว่าเด้เจ็บปากเจ็บปากสิว่าเด้
เสียงมันคนหยอดเหรียญลงไหเนาะ
อ๋อ
เออ
ครับ
เออ
เออแม่นแม่น
เออแม่น
เอาเมื่อกี้
อ้าวบ่แม่นข้อยเอาเหรียญเข้ามาเตี่ย
ก็เลยไม่ทักนะ
แม่นหนูเอาเหรียญเข้ามาบ่
<laughs>
บ่แม่น
เสียงมันเนี่ยในไหนั้นหรือเปล่าปู่
เต็มครับน้ำเต็ม
เอา
น้ำมนต์
เอาเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระแกรกเลยนะ
คือเสียง
น้ำเต็ม
อันนี้คือจังเสียงขวดเนี่ย
เอาแล้ว
มาเสียงโทรศัพท์แก้ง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 
เสียงที่จังนั้นแนวกิ่งเป็นกระบอกเด็กกลมๆนี่เนาะ
ใช่ครับ
ครับที่มันไม่หายน้ำดังก็แล้ว
เออ
ว่าบ่ได้ยินผู้เดียวเห็นยินว่าผู้เดียว
ได้ยินหมดทุกคนครับ
ได้ยินหมด
ได้ยินไหมพี่เตี้ย
ระบบเอิ้นหาได้ฟังเสียงนะครับ
ครับ
อยากเห็นได้เห็นแหละครับ <laughs> ระบบนั้น
แต่ถ้าเกิดทีมงานไปทั้งหมดเนาะเสียเปรียบปู่ครับผม เสียเปรียบเพราะอะไรเพราะว่าพวกผมไม่รู้เส้นทาง
นะครับเพราะว่า แม่นครับผมนี่ระบบรู้จักเส้นทางทุกซอกทุกมุมเกือบบ่ใส่แน่นอนในประเภทแล่น
ครับ
พวกผมก็จะหลงกันอยู่ในนั้นแหละ
<laughs>
เสียเปรียบปู่ครับเพราะทีมงานถือกล้องเนาะ
แม่นครับคันเหยียบผิดทางตกห้วยเด้อ
ปู่
คันเหยียบผิดทางเนี่ย
ปัญหาคือว่าถ้าวิ่งเนี่ยปู่จะวิ่งด้วยนี่นะ
โอ้ยบ่ต้องห่วงผมไปกับหมู่เด้อเส้นทางผมเที่ยวประจำแต่ว่าคันได้เข้าหน้าฟ้อนบ่เป็นหยังครับ
เอาพี่ก็ได้นะคะได้บ่
โอ้
บ่ได้ว่ากันแนวนั้นบ่ย้านเลย ครับคันบ่ได้เข้านาคอนเลยห้อย ไผแล่นเร็วเท่าผมหามาโลดนะ
อืม
ประเภทแล่นเนี่ย
มีไหมครับว่ามีหมอทำมีหรือว่ามีคนไปนั่งเอาเลขนี้มีไหมครับผม
บ่ครับบ่ให้กล้าเข้าซื่อๆ
โอ
ครั้บมีแต่ไปเลี้ยงขอซื่อๆครับบ่ให้กล้าเข้าไปนั่งอยู่โดนดอกเนี่ย มันเป็นตาย้านสำหรับเขาเจ้า
อ๋อ
เพราะว่าอย่างที่มันมีหลายอย่าง
หลายภพหลายภูมิหลายอะไรใช่ไหมครับผม
ครับหลายๆอย่างเนี่ยนะมันแบ่งเป็นโซนเป็นโซนอยู่ผมสิว่า มันหลายอย่างจริงๆจักจะอธิบายอะไรจักสิอธิบายถึงต้องไปลองเบิ่งนะ
ครับ
แต่ว่าไปหลายคนผมก็บ่ไปต้องไปน้อย
อืม
ไปจักผมกับเสี่ยอีกสองคนได้อยู่ ครับ ไปแล้วคนบ่แม่นดอกห้าเที่ยน ผู้เว้าบ่ขอบเว้าบ่นั่นบ่นี่โอ้ยจำนำถอดของกันแซวไซนั่นมุนอุ้ยปุ้ยตัว
ครับ
ทำไมปู่
เข้าของกันสิเข้าทันทีแล้วเพราะว่า
ของเข้าเราเลย
ครับผมถอดไปในหั่นลายของน่ะลงไปฟังนั่นน่ะ ทั้งจะมันผีแม่นสางจะไม่อีหยังเดียเลย
โอ้ปู่จะไปถอดไว้นั่น
ครับ ถอดอยู่บ้านก็ลงต้องลงไปไว้พุ่นแล้ว คันค้างใส่ไตทางรูปเต็มเลยมันหักคนลงไปแล้ว
อ๋อ
ปีนึงนี่ถามว่าคนเที่ย3เที่ยพุ่นล่ะ
ครับ
3-4เที่ยเต็มทุกฐานนั้นเส้นนั้นแม่นหมดเลยซ้อนซ้ำกัน
ไปจับผีมา
เพื่อถอดของออกที่ผีเขาเจ้าใส่มาตั้งแต่ละคนเงียบไว้เนี่ย ครับนั่นน่ะมันเต็มผมก็ลงไปไปฟังไว้พุ่น
อ๋อ
บัดนี้คันเฮาไปท่วงปั๊บ ของเขาปั๊บไปเที่ยวถอดของไอ้ท่วงเอ้ยโอ้ยเสียไปใส่มาใส่บูดแล้วบัด
ไป 10 คนก็เข้า10
ไป
คน
งานเก่าผมตัวนั่นละบ่ต้องห่วงเลยบ่ได้เฮ็ดหยังละบาดนี้ ม้วนปุ๊บตัว
ม้วนกันอยู่นั่นแหละครับ
ครับถามว่าผู้ที่ถือของต่ำต่างๆที่หูเมียบ่หูเมียครึ่งนึงแต่บ่สามารถบังคับเจ้าของได้นะ สิเป็นแบบนั้น
ครับ
คือจังขึ้นจากไห้จากห้องก็สิไห้ห้องขึ้นมาโลดแหล้ว
โอ้
บอกเจ้าของเศร้าไห้ก็น้อยมันบ่เศร้าเลยครับ เป็นจังซั่นถามว่าหูเมียบ่หูเมียอยู่ล่ะของถือของต่ำแต่ว่าบังคับเจ้าของบ่ได้ซื่อๆ นะแม่ครับก็เลยรวบทวงไว้ไว้ดิโว้ยแฮงไว้หลาย
ใคร คือปากเร็วอย่างนี้ใช่ไหม
แม่นครับตอนนี้เสียงโคคักฮึยังนอเลยเนี่ยโอ้ยแฮงไว้หลาย
เมื่อกี้ใครทักเขา
ต้อง ได้ที่สิ่งต้องเตรียมไปประมาณจะเก็บ7-8คนรุ่นเนี่ย เที่ยที่ถอนแล้วก็ต้องไปผูกรัดไว้ต้องตีกรอบอย่างดีๆมาแล้ว
ผูกรัดไว้เลย
แล้วที่ว่าแมวขึ้นหลังคาวันนั้นอะใครทวงก่อนคนแรก
ดี
เสีย เสีย
จำได้แม่นเลยเพราะว่าเราต้องเสด็จพ่อแม่ก็สิว่า
เออตกใจเลยครับ
คือเราดมๆแล้วเนาะ
ว่าไม่ใช่แมวนะครับ
ว่าให้
ว่าแต่เนี่ยก็เห็นโตนั่นครับ
ปูยกจักบาท
แต่เนี่ยก็เห็นโตว่านี่เสียงยางแคบๆขนาดนี้ตึ้งเดียว
อืม
มิดซีบีนะครับเนี่ย ครับ
ตัวเก้าเนาะค่ะ 016นี่ระวัง019เนาะปูเนาะ
ตัวเก่าอยู่ครับตัวเก่าอยู่ แม่นครับแม่น
อย่าลืมเนาะ
ครับ แต่ว่าเขางานเราบ่พัฒนาเลยครับเรื่องสถานเราซะก่อน
ครับ
เราหายตัวไปเต็มหมู่บ้านพุ่นนะ
โอ้เราไปกองสลากแล้ว
คือไปกองสลากอยู่
ครับเอิ้นหามาขึ้นเบิดขึ้นก็ยังก็บ่เห็นเราดอกบ่โผล่บ่สอดเลย
โถยาไปแล้วพี่น้อง
ครับ
นะครับเดี๋ยวเนาะ
ยังครับทางนี้ยังไม่มีเลยครับปู่
ครับ อันนี้ตัวเก่าอยู่เด้อ
มองไม่เห็นเลยวะ ปู่เดี๋ยวนะครับปู่ในนี้บอกมองไม่เห็น ได้นะครับปู่โอเค
ครับ ท่านนี้เอาอีกบ่ครับที่นี่ ที่รอบเนาะ
ครับ
ยังไม่เปลี่ยนแปลงนะครับผมยังตัวเดิมนะครับ
ครับนี่ตัวเดิมอยู่
เพิ่มเติมคือย่าไปกองสลาก
ยังบ่ทันมาครับมันเราลงทางระบุ เกินหาบ่ได้ก็บ่ทันตะโพบ่สอดจักเที่ย ครับ ครับผม เอิ้นหาแล้วเบิดคืนบ่คืนก็บ่เห็นบ่ได้ยินเสียงบ่กอกบ่แก๊กเลย
อ๋อ
บ่มีแสงบ่มีหยังมีซีดีๆคือเที่ยนี่เอื้อนปั๊บเราสิฮ้องสวนเลยเด้
ครับ อืม
แต่แม่อยู่บ่เราสิว่าอยู่แล้วเราสิฮ้องสวนมันขึ้นนี่
นอกจากปู่แล้วคนอื่นเขาได้ยินไหมครับปู่
ได้ยินคือกันครับได้ยินคือกัน
โอ
บ่ได้ว่าได้ยินแต่ผมเด้
้
บ่หาแต่อันได้ปฏิบัติยากแต่ว่าคันอยู่ในคันจิตว่างๆเนี่ยได้ยินโลด เป็นรักษานะครับยังเว้นกับสร้างมาต่อไป
ครับ
ที่เรื่องผมว่าแหละคำว่าผีมันย้านบ่แดดหือมันบ่ย้านครับ มีแต่เป็นคนเฮาจังย้านผียามมันขึ้นก็ขึ้นนึงถือปลูกฝังมา สองยามมันขึ้นเฮาเร็วเห็นบ่ไกล
อืม
ครับก็เลยย้านซื่อ ถามว่าผีได้ย้านยามมันขึ้นบ่ฮือผมบอกแล้วว่าฮือว่าทำไมบ่เป็นผีของฝรั่งนี่
อืม
ถือแดดบ่ได้ทำไมนะครับ
อ่า
อืม
ผีบ้านเฮาบ่ได้ย้านแดดครับบ่ได้ย้านเลยล่ะไปได้เบิดคือกัน มันบ่เป็นตาย้านเท่าตัวเจ้าของเสียผมโลด
ครับ
ครับตัวเจ้าของนี่แฮ่งเป็นตาย้านหลายได้ยินเสียงก็แคกปั๊บ โตอีหยังว่าแบบนี้แต่พอโตอีหยังว่าครับพอโตอีหยังปั๊บจินตนาการเริ่มสิมาเด้
อืมคิดแล้ว
จินตนาการ
นะครับจินตนาการล้ำลึกเริ่มสิมาเริ่มสิมีเปียมีนั่นมีนี่ครับว่าผสมผสานกันแล้วบัดนี้
รู้ตัวเจ้าของ
อันนี้คือจินตนาการ
ครับมันสิเป็นลักษณะเก็บทุกคนครับคำถามผม
ค่ะ
นะครับการอยู่ผู้เดียวจินตนาการแห่งล้ำลึก ครับแล้วผมพาจิกตีนผมจิกตีนผมจิกแล้วจิกอีกคนแล้ว คดแล้วคดอีกคนละ ครับมันเป็นอย่างสั้นดีๆเด้ผมบอกเรียนเนี่ย ครับ
บัดนี้ ยาพ่องป้ายนี่ไปแต่หมู่บ้านเมื่อคืนเนี่ย
ไปตั้งแต่หมู่บ้านนี่ครับเมื่อคืนนี้
ปู อะไรจังไหนว่าเราไป
เราบอกเลยครับเราบอกก่อนอยู่
บอกว่าไงครับ
อ๋อเราบอกว่าจั่งใด
เราว่าเราสิไปหาซองมึงมาสั่นแล้วว่า
อ่า
หาซองมึงเบอร์เบิ่งยังไงก็มาให้แล้วเขาไปสั่น ที่เรื่องผมบอกว่าเรามาบอกไว้นั่น
ครับ
ครับเราไปแล้วบอกหันมาอย่างมาเอิ้นหาแต่ก็บอกฟัดจะสวัสดีอยู่
อ๋อ
หรือเราหลงทางแล้วบ่ซั่น
คันเรามาแปลว่าได้เลย
แม่นครับเป็นลักษณะนั้น
อืม
ว่า